ขอเชิญร่วมงานประเพณีบุญเดือนหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านโนนใหญ่ ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านโนนใหญ่ ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ในงานมีการประกวดแข่งขัน บั้งไฟตะไลไม้ไผ่ขนาดรุ่น ห้าสิบห้า เซน ขอเรียนเชิญครูบาอาจารย์ค่ายตะไลไม้ไผ่ นำบั้งไฟตะไลไม้ไผ่รุ่น ห้าสิบห้า เซนติเมตร เข้าร่วมประกวดแข่งขัน เพื่อชิงเงินรางวัลดังนี้ รางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัล สี่พัน บาท รางวัลที่สอง เงินรางวัล สามพัน บาท รางวัลที่สาม เงินรางวัล สองพัน บาท รางวัลชมเชย ห้า รางวัล รางวัลละ ห้าร้อย บาท ลงทะเบียนในการจุดบั้งไฟบั้งละ หนึ่งร้อย บาท เริ่มจุดบั้งไฟตะไลในเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก องค์การบริหารส่วนตำบลโพไซ ผู้สืบสานประเพณีงานบุญเดือนหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านโนนใหญ่ ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อประสานงาน ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าสาม เลาะเล่นกิน
ดอกไม้แดงครับ โอเคโอเค เอาดอกไม้แดง
เดี๋ยวดีองศาดี speed ดี ลมบนแรง
ในขณะนี้ครับเป็นหนึ่ง
สังเกตลมครับ
ไม้แดงหนึ่งครับ ดอกไม้แดงหนึ่งต่อด้วยนาหนองทุ่งนะครับ นาหนองทุ่งหนึ่งนะครับ นาหนองทุ่งหนึ่งนะครับที่ทำเวลาอยู่ในขณะนี้
โอ้จันดีครับ เกี่ยวดีองศาดี speed ดีร้อยยี่สิบไปเลย ที่ลี่อย่างเดียว จำเป็นจำ สะดุดไปนิดหน่อยครับผม
นะครับ กรรมการพร้อม บั้งไฟพร้อมจุดได้เลยขอให้โชคดี นครอินทร์นะครับ
เดี๋ยวดีองศาดีสปีดดีเขาคือนครอินทร์ พี่ลี่อย่างเดียวจำเป็นจำ บินสวยครับผม
ทำเวลาลงสนามแล้วครับ
โอ้ย
ไฟของนครอินทร์
ซิกไปทางไหนซิกออกนอก
ตะลึงหนึ่งครับ
บอบออย่าบังคับมันเห็นไปตามธรรมชาติมันเอาคืนตรง
กรรมการพร้อม หม้อไฟที่จุดพร้อมผู้ชมพร้อม จุดได้เลยขอให้โชคดีครับตะลึงหนึ่ง
ไปพี่ เออต้องบังคับมันแนวนั่นละ
ตะลึงหนึ่งนะครับตะลึงหนึ่ง
เกี่ยวดีองศาดีสปีดดีเขาคือกระลึงหนึ่งเทพหนองหอยเป็นผู้จุด
ทำเวลาลงสนามตะลึงหนึ่งครับ
ออยสีสากเป็นผู้ปล่อย แหลมปิด โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวไม่มีปัญหา หอมมาหอมมา หอม หมุน ปั่นครับผม
เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยว ให้หมอหอยสาย
องศานี่คือช่างแววแห่งหนองหิน เกี่ยวดีองศาดีสปีดดีรับประกัน หายแน่นอน <laughs> อืม